ธุสาธุสาธุโอมสุขสูบพุทธสูบผู้สูบน้อยและสูบหลวงผู้สูบเอาเงินเอาคำให้ได้เก้าห้อย
มันตาจักวาเลส
ให้ไหลเข้ามาสู่ถงแห่งผู้อมติดมหาติดฝูงพญาอันอยู่หัวบ้านก็ให้มาซอยคุณเนื้อพอพญาเจ้าอยู่หัวเมืองก็ให้มาซอยคุณเนื้อเจ้าเมืองผู้ทุกข์ให้ก็ให้เข้ามาซอยคุณเนื้อ
ุ ตระกัจฉัน พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พ่อข้าเศรษฐี พ่อใหญ่ข่อยจักเชิญเจ้ามามื้อนี้วันนี้อยู่ใน กาอยู่ในเมืองใหญ่กรุงศรีข่อยจักเชิญเจ้ามามื้อนี้วันนี้ อยู่นำนางธรณีอันหักษาไว้ข่อยจักเชิญเจ้ามามื้อนี้วันนี้อยู่นำนางแอบไทยในแม่สมุทรหลวงข่อยจักเชิญเจ้ามามื้อนี้วันนี้อยู่นำพญาพุทโธปีกวงข่อยจักเชิญเจ้ามามื้อนี้วันนี้ อันที่เห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือเอิ้นว่า ถุงไถ่เศรษฐีขอแต่ว่าของเฮาบ่แม่นไถ่เศรษฐีธรรมดา เอิ้นว่าไถ่เศรษฐีมหาศาลตามตำราทำไถ่เศรษฐีนี่จะกำหนดวิธีการทอ กำหนดวิธีการเย็บต้องมีการเสกเข็มต้องมีการเย็บให้ถูกตามตำราแล้วก็สายนี่จะเป็นไหมเบญจพรรณห้าสีโบราณนี่กำหนดให้เป็นสีเขียวคำว่าสีเขียวโบราณนี่คือตั้งแต่เฉดสี เขียวปัจจุบันจนถึงสีน้ำเงินคำว่าเขียวแบบโบราณ เขียวโบราณก็จะประมาณนี้แล้วยันที่ปรากฏนี่ เพิ่นว่ายันอันนี้นี่ยันที่ปรากฏอยู่หน้าถุงนี่เพิ่นว่าพ่อน้าขาย พ่อน้าคันพ่อน้าเขียนถือนี่สิได้เป็นเศรษฐีคันเศรษฐีเขียนสือถือนี่สิได้เป็นมหากษัตริย์คันนักบวชเขียนถือนี่สิได้เป็นสังฆราชถ้ามีติดโตยันที่ปรากฏอยู่หน้าถุง อยู่ข้างในถุงก็จะมี เรียกว่าของคูณไทยก็คือของคูณถงนี่ ที่ปรากฏหนึ่งอิงอ้อย อิงอ้อยก็คือจะเป็นลักษณะ ประมาณนี้อิงอ้อยเป็นว่า โตคือหอยนี่โตมันคือหอยห้อยคือสร้าง ทั้งกลางเป็นเลขหนึ่ง ก็จะมีโตผู้ตัวเมียนี่ อยู่ในนี่เพิ่นว่ามีเงินแล้วมีคำกระตามสร้างคันบ่มีอิงอ้อยอ้อยไว้ก็บ่ฟังดังนั้นคนโบราณนี่จะต้องเอาอิงอ้อยนี่อิงอ้อยนี่ ติดไว้กับถุงเงิน คนโบราณทุกวัน ขึ้นสิบห้าค่ำวันพระนี่เพิ่นก็จะเอาน้ำมะนาวเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วนี่มันก็จะไต่ไปมาได้อิงอ้อย ต่อไปก็จะเป็นเหรียญคูณไทยเหรียญคูณไทยอันนี้ก็คือเหรียญคูณไทยเหรียญคูณถงยันรอบข้างนอกสุดนี่จะเป็นยันเท้ากำพร้าได้เป็นเศรษฐี อยู่ข้างในก็จะเป็นตัวสัตว์เป็นรูปสัตว์ต่างๆแปดตัวนี่เรียกว่าตัวเพิ่งตัวเสวยตามอายุตามเกณฑ์ของแต่ละคนจะต้องตก แต่ละปีแต่ละปีนี่จะต้องเพิ่งตัวเพิ่ง ข้างในสุดนี่ก็จะเป็นยัน หากินหมาน ข้างในยันสุดอยู่ใน วงแปดเหลี่ยม ก็จะเป็นยันหากินหมาน อันนี้เรียกว่าเหรียญคูณไทย ต่อไปก็จะเป็นแก้ว เป็นแก้ว มีสีสันต่างๆ อันนี้ อ่า แก้วอันนี้เสกด้วยตำราแก้วพญาจักรพรรดิ ก็คือจะต้องมีของสามสิ่งนี้ปรากฏอยู่ในถุงไถ่ ก็จะเป็นถุงไถ่ที่สมบูรณ์ อันนี้คือบรรยายว่าถุงไถ่ประกอบอะไร แล้วทำไมต้องมีถุงไถ่ ถ้ามีปัจจุบันถ้ามีกระเป๋าเงิน โบราณก็จะมีถุงไถ่ติดตัวของพ่อค้าของเศรษฐี มีแล้วก็สิค้ำสิคูณสิหังสิมี ถุงไทย อันนี้คือเครื่องคาย พิธีที่กำลังจะจัดในตรงนี้เพื่อนเอิ้นว่าพิธีสู่ขวัญไทย อันนี้ก็คือจะเป็นไทย ไทยเศรษฐีมหาศาลที่เราทำทั้งหมด ก็จะประกอบไปด้วยใบสีอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีเครื่องคูณไทยจะเป็นแก้ว แหวนเงินทอง เงินฝัก เงินหาง เงินห้อย เล็บแก้ว แก้วเขานองงาคุดจะปรากฏอยู่ข้างบน แล้วข้างล่างสุดนี่ก็จะเป็นพาหวาน เก้าพา อยู่บริเวณข้างล่าง ข้างล่างของถุงไทยก็จะมีใบคูณใบยอและข้าวสารนี่อยู่ข้างล่างเพื่อเป็นการหนุนขึ้นให้พอกพูนอยู่ตลอดเวลา เครื่องประกอบพิธีก็จะมีแค่นี้ ออกมาเยอะเส้นเจ้าออกมาเยอะออกจ้าจากหมอหน่วยทอหิน
สาวาลาสวัติมังคายังปาลาสาลาเทวะมารุปิเตปาตาลาพัง
ออกมาเยอะเส้นเจ้าออกมาเยอะให้เจ้าไหลกันมาสู่ปีสู่เดือนอย่าได้ขาด